สมมติว่าพี่น้องเขาสร้างน้ำทำบุญขึ้นมาเป็นบุญหยังกระซัง นี่ละพ่อเพิ่นจะมาฟังเด้อคุณบุตรลาคุณธิดาน้อยอ่อนมือนี่ฟังลำก่อนเป็นหมอลำแรกเริ่มไปเดิม เข้าว่าเก่าการ นี่ละพ่อคนโบราณตะกี้ว่าตั้งแต่เอาบุญจ้างแต่หมอลำก่อนมาเสกงานทางนั้นละมันจังพากันรู้ว่าทางดีทางสัวละคนจังกลัว เนาะบาใบ โอ้ยไรละ โอ้ ห่างกะทำ กะไลละ ห่างกะทำเด้อคนฟัง โอ้ น้องน้อง นางละนา เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยสมัยแต่เก้าสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดสิมีเริ่มรุ่นนี้ก่อนสิมีหมอลำซิ่ง ก่อนสิมีหมอลำประยุกต์ ประยุกต์ขึ้นมานิดนึง เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเป่าแค้นกันยังค้างอยู่ เฮ้ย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  เอาเด้อผู้นี้ล่ะพ่อฟังเด้อคนนี้ล่ะแม่ละอุดตาอุดลากุธิดาหน่อยอ่อนนวลเลยแล้วเด้อพ่อเด้อฟังลำก่อนเป็นมาลำแหลกละกาเดินเขาเขากันคนเด้อพ่อละบ่ลันแต่จี้ว่าตั้งแต่เอาบุญตั้งนั้นเหลือละแต่หมอเราก็ว่าเสกมันทั้งมานะทั้งพระกันโลบะทั้งดีบะทั้ง ทั้ง ทั้งตัวคนเด้อแม่ละตะกัวบาปไม่อะไรลังหังกระทำมือนั้นแล้วไม่ออกจากบ้านจากบ้านเป็นพระแม่นวันดีผมละตะเบนี่ละแม่ลาหมอ ลาหมอต่อไปภายหน้าผมละสิมาหมอเคนหน่อยหมอสิงโตตั้งแต่กี้ซื้อว่าหมอลำเคนหน่อยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไม่แล้วอาจารย์ทั้งว่าหน่อยดาวเหนือเราเปลี่ยนให้สิงโตดาวเหนือพะนะว่า เอาเด้อผู้นี้ล่ะพ่อผมละมาลำสิงโตหน่อยอ้วนละพ่อแกนี่ละแม่ละพ่อดีก็มีก่อนลำแตงเองเพลงสัวสู่หันจ้างทางเลยกับบ่ปล่อยกับบ่ปล่อยบ่ซอยสิสู่สิสู่ป้าเด่นดูสู่คนนี้ก่อนดูละพอละพอละก่อนละก่อน แนวละแต่ผมเขียนไว้ไปละบ่มีนี่ละแม่นก่อนเฮาบ่ไหนเต่าหมอเรามานำมาตมาทองมาทองบ่ให้ซื้อนี่ละแม่นดอกลา
เอ้ย
ดอกละป้าเขียนไว้แต่โดนลูกติดต้นมือหนึ่งสังหารลูกติดต้นมือหนึ่งสังหารติดละอาจารย์ตั้งวันซื้อดังปั่นป่าเราเรือแม่ละก็ได้ขึ้นนาได้เข้ามากันให้อะไรฟังมันวันวันมา มวน มามวนเดือกเดือกมามีแต่ขวัญนี่ละแม่นล้ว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 นที่มาสู่แกงขอน เฮ้ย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  สมัยก่อนสิย่างน้ำกันแบบนี้พี่น้อง เออย่างเป็นนาเป็นนาออกไป ไปแล้วก็หมุน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกจากบ้านมา ตั้งหน้าตั้งตาหวังให้ศรัทธาเจ้ามีความสุข หายจากความทุกข์ลุกมาทำบุญมาสิแม่คุณมาร่วมลงทุนทุกคนให้ทาน เมื่อทำความดี ขอให้สุขีขอให้มั่งมีเด้อทุกทุกท่าน ให้สมประสงค์ทุกความต้องการมาสิลงทานมาร่วมประทานทุกคนโท เท เหลือใจดี เหลือใจดีฟังเพลงแฟนใดไก่ห่างใจเอ้ยใจละบ่อยากเป็นห่างเป็นห่างเขานั่นห่างหนีในบัดนี้บัดที่หักต้นเดียวที่เที่ยวทางหลักก็หักแฟนเธอเต่าบัดเทนเอาตัวตองมันคือจอนพ่อนาละตอนหูเฮาแต่นั้นหักเขาว่าเราหักอายหักอายโอ้หักอายหักอายเธอตายแล้วที่พ่อหรือว่าเด้อนั่นละน่าไปนอนนอนนี่นานะน่าไปนอนนอนนี่นานกกระทาขันตักก็ก็นกกระทาขันตักก็ก็เห็นเงินบ่รอ ดอกสางอาย โอ้ยเด้นอเขาเมาตามนั้นสากันนอเต่าทักท่าว่ากันวันนั้นหันมาบอกที่น้ำกันวันไม่เช้าไทยพี่น้องที่ทนในบ่เดินมารวนวนแกนวนตาก่อนเท่านั้น นี่แหละครับเป็นไปเป็นมาแบบนี้คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่กันเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ